สวัสดีค่ะ กิตติมา สาวบ้านดอน วันนี้วันจันทร์ ที่สี่กุมภา สังเกตการตลาดวัว บ้านดอนทอย โอ้คือห้องแค่ตัวนี้ ฮะ บ่ ห้องขนาดนั้น โอ้ พ่อค้าก็หลายงัวก็หลาย ขึ้นรถกระท่องหลาย
สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด สนใจติดต่อได้เลยครับ ห่างเตี้ย
ฮะ
เตี้ยว่านอนเตี้ยไม่สูง
เตี้ย
เลี้ยงไทยเบียร์น่ะ โอ้ยถ่ายกินกัน
เบอร์โทรเบอร์โทร บ่เจออีก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามสาม
สี่สามสาม
แปดหกเก้า
แปดหกหนึ่งเก้า โทรเบอร์นี้ได้วัวสองตัวนี้
หลายคนเบิ่งของเราบ่ได้ หลายล้านวิว
บ้านเฮาก็เบิ่งของเราเขายังว่าเห็นเฮาอยู่ได้
ลุงเทพพุ่นแล้วเขาเห็นเฮา
ยังอยู่เฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็เขาก็เบิ่งคือกันป้า
เอาหมอนึงอยู่สิงคโปร์โทรมาทำงัวแดง ไอ้มาเที่ยงเด็ก
ประกาศนี่เลย ประกาศว่าคุณนี่ ประกาศ นี่
มือหนึ่งโทรมาแต่สร้างแก้ว
เสียงเพลง อากาศ
ไป
อ้าวแฟน
ในห้อยผมยาวเพิ่นพุ่น
ใส่
โสดทุกคน โสดครับบ่โสด
ในห้อยผมยาวติ
ในห้อยม้วน
ในห้อยงัวบ่
ชื่อเพิ่นน่ะในห้อยม้วนครับบ้านหนองตะกวยอำเภอวานอนจังหวัดสกล
บ่ สกลคือกันเนาะ คนสกล ระเบอ
รับส่งรับรับส่งทั่วประเทศครับ
โลกหัว
รับส่งบ่รับส่งบ่
ลาวเพศลาวกับพี่ส้ม
รับส่งทั่วทั่วไทยบ่
รับส่งทั่วไทย
ทั่วไทย
เวียดเพิ่นก็ไปอยู่นี่แหละครับ
มีคนหนึ่งคนถามว่า สาวหก งัวตัวนี้สาวหกว่าซั่น สองหมื่นหก
โอ้ยบ่ได้กล้วยแค่มาให้เลิศไล่ให้เนาะ เฮ้ยบาดนี้โอ้แล้วบาดนี้ เดี๋ยวกล้วยแค่มาให้แล้วไล่ให้บาดนี้ เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวกล้วยแค่มาให้เจ้าไล่ให้ดอก
ค่ะเอามาแล้วค่ะ สองหมื่นหก ควายกับอัน ถ้าแม่นว่าอันเวียดมาโดดได้ขาย
ขายเออ
เพื่อคืนเลยเนาะ
ครับพวกเวียดพวกเหนือมานี่
เหนืออีก ยุดตุ๊จีนเนาะ
เขาอยู่ไทยคือ
เออ ถ้ามาทางเหนือมาแน่เวียดมาแน่โดดเพื่อคืนเนาะตลาดแต่ละบ่อนเนาะ อันนี้ยุด
ส่วนมากที่ตะพอค่าก็พอค่าอยู่นี่นะมันอยู่บ่อนะ
ช่วง แม่นตาเอ้ยบ่เห็นเนาะ
ครับ
ทางไกลบ่มานะ
ร่างกายมามันจะคืนนี้
เออ ทางไกลมาหรือเอาหรือเอาหรือเอาคนขึ้นคนขึ้นก็
ว่าคนเฮามีแต่เหลี่ยมกับเหลี่ยมนะอยู่นำกัน
ค่ะ แม่นอะไร
พวกกันมาแบบก็ได้อยู่ที่สห้าร้อยคือพันไป
ค่ะ อันนั้นก็อยู่หันน่ะดิ จะไปตลาดใดแน่
ของผมบอก
ค่ะ
ลักเจ็ด ดอนทอย
ลักเจ็ด ดอนทอย
แต่คุณเรือคำ
กุเรือคำกุเรือคำหลายบ่คะ
เรียกกะหลายหลายจีหลาย
กุเรือคำนะ
ครับ
เซกาวันใดคะ
อาทิตย์เนี่ยเนี่ยพุธละคำเปิดเปิดซองเลย
เปิดสอง
วันพุธ กับกับอาทิตย์
วันพุธกับอาทิตย์
เออ
กุเรือคำนะ
ครับ
หักหลายคือกันไหมบ่
อาทิตย์อาทิตย์ว่าในหลาย
อาทิตย์บ่หลาย
ก็เริ่มเริ่มมีมาแล้ว
โอ้กำลังเริ่มเปิดบ่ แต่หาวันพุธหันหลาย
เออ
โอ้เท่าไหร่เนาะตัวนี้เนาะ ตัวนะเอาคืนรถซะ
มามามากินน้ำเนี่ย
ในห้อยจากทางเหนือบ่มา เวียดกับบ่มา ก็เลยยังอยู่ บ่คึกคักปานใด แต่ก่อนนะคนคนรถคนรถคนคนรถเพราะบ่ทัน ถ่ายนำกับบ่ทันอันนี้ยังหลายอยู่งัว โทษสองตัวนี่เท่าไหร่เนาะ
สี่หมื่นปลายครับ
สี่หมื่นปลาย สี่หมื่นปลาย
ซื้อคุณทอนมานะแม่ จะจะมาเอ็มร้อยน้ำ
เท่าไหร่คะนี่โอ้ สี่สิบห้า ซอไม่รู้ป่ะคะ สี่สิบห้า พี่ชมแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยมีต่ออีกให้เบิ่งต่ออีก คู่นี้เท่าไหร่ก็เพาะ
ฮะ
คู่นี้
ตัวนี้นะ
ค่ะ
เศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ด ตัวนี้เศร้าเจ็ด ตัวผู้บ่
มี
ตัวเมีย ตัวนี้เศร้าเจ็ด สองหมื่นเจ็ด
โอ้มันใหญ่กว่าตัวนี้ตัวนั้นมันใหญ่กว่าแล้ว
สามตัวนี้สนใจกะโทรหาพ่อชนะ บ้านพ้องน้อยได้ ศูนย์แปดสองแปดสี่สี่ แปดสองสองสี่ พอไปตลาด ตลาดไหนแน่ก็
แบงแบง
ตลาดบ้านไหนแน่พอไป
ทะเล
ท่าและ
รักเจ็ด
รักเจ็ด ดอนทอย เออไปสามบ่อนโทรหาพ่อชนะ พ่อชนะได้ โอ้ยสามตัวนี้ครับเลย
ใช่พ่อใหญ่เราจะเข้ากล้องโทรทัศน์
ขายแล้วบอนะ ขายตัวจักบาท
สามสิบไป
สามสิบปลายสองตัวนะบอ
สองตัวนั่นนะ
โอ้สองตัวนะไปแล้วสามสิบ ตัวละสิบห้าดิ
สามสิบกว่าครับสามสิบกว่า
สามสิบกว่า
สามสิบเจ็ด
ตัวแดงแดงดำดำๆนี่เดสัน ของไผ่แดงแดงดำดำ
เนี้ยไม่เจ้าสัมภาษณ์แน่นอน
แดงแดงดำดำๆเนี่ย
เจ้าอยู่ทั้งพี่จะเข้ากล้อง ยืนทั้งพี่อ่าเยี่ยมไปเลย เออแล้วออกกล้อง เออยืนอ่ะ
ผู้ใดงัวเดี๋ยวผู้งัว ตัวเท่าไรนะ
เศร้า
สาวสาวปลาย
เศร้า
สาวซื่อๆนี่บ่ สาวยี่สิบ สองหมื่น ตัวใดอีก
เฮ้ยสองตัว
คะ
สองตัว
สองตัวละสาวทั้งสองบ่
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
เขาไปปล้นเราจะบอลนอน
สองตัวนี่สี่หมื่น
โอ้ยกูไป กูไหวหัวได้ ปล้นมาก
สี่หมื่น ตัวดำฮะเด ตัวดำ
หันมาหันมาให้ผมเขากล้อง
โอ้ยเขาไปให้จัง
ฮะ สาว
มามาก่อนล่ะ
สาวคือกันติตัวนั้นเดตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่สามสิบห้า
สามสิบห้า
ตัวใหญ่สามสิบห้า
สามสิบห้า โอ้ จากเมื่อละบ่ สามสิบห้า ตัวนี้สามสิบห้า สามหมื่น
เดี๋ยวสิติดต่อมาทางโทรศัพท์ได้ป่ะนะเบอร์
สามหมื่นเท่าไหร่สามหมื่นขวด
สามหมื่นเพียงๆนี่ละ
สามหมื่นเพียงเพียง
งัวได้ห้อยผี
เฮ้ย เจ้าขายได้อยู่บ่ เจ้าขายได้อยู่บ่คนโทรมาอยู่บ่
โอ้มา ขายก้อนย่ามเลย
ขายก่อนเฮ้ย
ย่ามเลยก็ขายก้อนนี่
เจ้าก็หาให้เพื่อนน่ะแม่
นั่นงัวงามนั่นโลกไอ้เนี่ย
ไหน
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
เอาไงมาซื้อ
สามหมื่นห้า
งัวได้ห้อยผีนี่
ใจพ่อใจพูดงั้นน่ะ
อย่าว่า
ใจอยู่นี่ได้ชื่อเรา
อย่าว่าว่าอะไรจังเกิดดี
สามหมื่นห้า โทรเบอร์ใด
นะ
โทรมาเบอร์ใด
โทรมาศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าสองสอง
เก้าสองสอง
หกห้า
หนึ่งหกห้า
หกศูนย์
หกศูนย์
ครับงัวได้ห้อยผี
หัวในหอย ซื้อผีบะ ซื้อผีบะ
ตัวละสองหมื่น
โอ้ตอนนั้นตอนนั้นเนาะ ตอนท้ายตอนนั้นสองหมื่นนะ
สามพันขายไปเลย
เบอร์โทรดิ
เศร้าหานี่บอก
ศูนย์แปดเก้าเก้า
ศูนย์แปดเก้าเก้า
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
สองห้าหก
สองห้าหก ในห้อย
ห้อยโอ
ห้อยโอ
เจริญศิลป์
ห้อยโอเจริญศิลป์ อยู่เจริญศิลป์โทรหาคุยกันได้ค่ะ
ได้
ครับบ่ได้ว่าลงใส่ดอกครับ
ขายออกนะจะปุ่มบอกสี่พันเด้อ
เอามาจากตัวเจ้า
มาหาหกตัวนี่ละ
ขายบ่ละบ่
ขายสามตัว
สามตัวใส่ละ
ขายไปแล้ว
ยัง ยังตัวนี้
เออยังสองตัว
สองตัวนี้
สี่พัน
เศร้าหา ตัวนั้นเนี่ยเพราะ
เก้าสี่
ตัวนี้เศร้าสี่
เก้าสาม
ใส่
ขายลูกไปเรื่อย
เศร้าสี่ เศร้าห้า
น่าจะเอาลูกมันบ
ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ